ร้อง
เพลงน้ำลอดใต้ทราย
บทเพลง น้ำลอดใต้ทรายสองชั้นค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ โอ้ยเหมือนหุ่นยนต์เลย เหมือนตอนหนูเด็กๆเลยอะ
อ่าเริ่มเลยแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Thidarat.. Thipcharoen จากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้จะมาขับร้องบทเพลงน้ำลอดใต้ทรายสองชั้นค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เอยไหนจะชมเออคณะ เอย มัจฉา ชาติ ล้วนประหลาด ว่ายคลำ ในน้ำใส เอย แล้วจะเก็บ กรวดแก้ว เอย แววไว จะเที่ยว ไปเอย ประพันธ์ เอย เอยหาดทรายทอง เอยอันนิ่งไม้ ใสสอง เอย ที่ริมทาน ต้องแสงสุริชัน สาดส่อง เอย จะเก็บ บุพา เอย มารุยกลอง แล้ว จะร้อง เอ่ยลำนำเอ่ยสำราญ
เย้
เย้